ดูความมันดื้อ ดูความมันดื้อ ดูมันดูมัน เบิ่งมันมันดื้อ ที่ขึ้นไปพังกองที่ไหน ฮะดู บักจีวรดูบักจีวร ขึ้นไปพังกองที่ไหน กองมันดื้อกล่องพัสดุกำลังจัดเตรียม จัดเตรียมลง เยอะมากๆเลย ขึ้นไปพังที่ไหน อาหารแมวยังมาไม่หมดเลย ดู ดูไงจีวร สำรวจนักสำรวจ เออ นี่คือกล่องพัสดุห้าร้อยกล่อง กล่องพัสดุห้าร้อยกล่องเตรียม จัดอาหารแมวอาหารสุนัข ใส่กล่อง ตอนนี้ยังรอยังรออาหารแมวมาสมทบอีก ยังรออาหารแมวมาสมทบอีกจะส่งพร้อมกัน ส่งพร้อมกัน นี่คือบักวอน ผลงานของเฮียจีวอนสะพานบุญ เฮียจีวอนเป็นสะพานบุญเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีบริษัทอาหารแมว ส่งอาหารแมวมาให้เฮียจีวอนเห็นไหม สี่สิบลังอาหารหมายี่สิบลัง จะส่งมาอีกรออีกรออีกจำนวนหนึ่ง อันนี้กล่องที่ที่ แพ็คกล่องไว้แพ็คกล่องไว้แล้วก็ประมาณห้าร้อยกล่องห้าร้อยหกร้อยกล่อง กล่องพัสดุก็ซื้อเองซื้อเองเฮียจีวอนเป็นเฮียจีวอนเป็นคนซื้อเอาเงินของเฮียจีวอนซื้อ กล่องพัสดุ ทำด้วยใจ ทำด้วยใจแบ่งปันด้วยใจ อย่างเยอะเลย ก็รอรออาหารแมวมาอีกส่วนหนึ่ง รออาหารแมวมาอีกส่วนหนึ่ง รออาหารแมวมาอีกส่วนหนึ่งเนาะ ค่อยจะส่งพร้อมกัน ไปไปลาไป ไม่อยู่ยังนี่โอ้โหนี่ กล่องพัสดุเตรียมอย่างเยอะเลย ซื้อกล่องพัสดุ ซื้อกล่องมา ห้าพันกว่าบาท ซื้อกล่องพัสดุมาห้าพันกว่าบาท ทำด้วยใจรัก บักระ มันอยู่ใช่ปะ เอ๊ะ หนังนั้นดูอยู่นี่ปะ สวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดี ทักทาย สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เอาไปอีกแล้ว เพิ่งลงมา เพิ่งตื่นเพิ่งลงมา เฮียจีวอนสวัสดีทุกคน วันที่สิบสี่วันที่สิบสี่นะอย่าลืม ทอดพระป่าสามัคคี สร้าง เรือนพักคนเฒ่าคนแก่ที่มาปฏิบัติธรรมที่มา จำศีลปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษา คนเฒ่าคนแก่ที่มาจำศีลปฏิบัติธรรมช่วงเข้าพรรษา ได้ ในพักมันนี้โอ้โอ้โตนี่ อ่ะมา อืม บักนี่ ไปทอด พระป่าสามัคคีทอดพระป่าสามัคคี วันที่สิบสี่มิถุนายน ทอดพระป่าสามัคคี สำนักสงฆ์หนองถ้ำหนองงูเหลือมสำนักสงฆ์ถ้ำหนองงูเหลือม มุกดาหาร สร้างเรือนที่พักให้คนเฒ่าคนแก่ท่าน ได้มีที่มุงที่บัง เวลาท่านมาปฏิบัติธรรมมาจำศีล ก็ได้มีที่มุงที่บัง เฮียจีวอนเขาสบายดี เขาเป็นสะพานบุญใหญ่สะพานบุญใหญ่ บักจีวอน ไปอีกแล้ว safe zone นี้เป็นพื้นที่ของเฮียจีวอนแต่เพียงผู้เดียว นะจ๊ะ โอเค ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนสาธุ